สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์มิซูนะคะ ชา กาแฟ น้ำเปล่าจ้า แล้วก็กะหรี่ปั๊บค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นกรอบๆจ้า วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์มิซูนะคะ ทุกคนเนี่ย ห้องอาหารก็อยู่ข้างๆนะคะ ทุกคน ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูหรอกค่ะ ค่ะ มาค่ะทุกคน มาดื่มกาแฟกัน วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์มิซูนะคะ อันนี้มีชาค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นกาแฟค่ะ ไหนพ่อกาแฟ
กาแฟ
กาแฟค่ะ วันนี้เราเอารถมาทำเรื่องการเคลมนะคะ ประเมินราคาว่าซ่อมมันเท่าไหร่ค่ะทุกคน เราอยู่ที่ศูนย์มิซูนี่แหละจ้ะทุกคน มาดื่มชาด้วยกัน เข้าบริการที่ดีทุกคน เป็นศูนย์ที่เราใช้บริการประจำ ศูนย์มิซูนะคะ ศูนย์ใหญ่เนาะ ศูนย์ใหญ่เนาะ
ใหญ่
ศูนย์ใหญ่ค่ะทุกคน ก็จะมีป๊อปคอร์นค่ะ คนละถ้วย แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บ มีน้ำเปล่าจ้า น้ำเปล่า
มีข้าวด้วย
มีข้าวด้วยค่ะ มีหลากหลายเมนู มีห้องอาหารด้านข้างนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ สดชื่นมากเลยค่ะ อร่อย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินกะหรี่ปั๊บด้วยกัน แม่ไม่ได้เอาจานจะมา ไม่ได้เอาจานใส่มา ศูนย์รถเหมือนอยู่บ้านค่ะ มีครบทุกอย่าง มีห้องครัว มีอะไรทุกอย่าง เราใช้บริการที่นี่มา 5 ปี 5 ปีย่างเข้าปีที่ 6 ค่ะทุกคน ก็
อร่อยไหม
อร่อย เป็นไส้ถั่วเหลืองทุกคน ขนมมีหลายอย่างนะ แต่เราจะกินกะหรี่ปั๊บ วันนี้รสเค็มไม่มี มีรสหวานทุกคน เคลือบ อร่อย ตอนนี้นั่งรอค่ะ นั่งรอเจ้าหน้าที่ พอดีเราครบวงรอบด้วยเนาะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันใช่ไหมพ่อ
เปลี่ยนถ่ายของเหลว
เออ เปลี่ยนถ่ายของเหลวด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เราทำเรื่องแบบประเมินราคาที่จะเคลมเสร็จก็เดี๋ยวทางศูนย์เขาจะนัดโทรนัดอีกทีว่า เราจะเข้ามาเก็บซ่อมวันไหน เป็นไงพ่อกาแฟ
อร่อยเข้มข้นนะ
กาแฟเข้มข้นดีทุกคนจะดีป๊อปเหมือนยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยทุกคน
ช่วงพักเที่ยงเหรอ
ช่วงพักเที่ยงค่ะตอนนี้
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เราแวบก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนพื้นทำไม ทำสีเฉย
เปลี่ยนชิ้นเขาพูดแล้ว
ใครเปลี่ยน
วันนั้นนะคุยกับประกันอะ
เหรอ
คือเปลี่ยนทั้งชิ้นเลย เปลี่ยนชิ้นนี้แล้วก็ตาไฟ เล็กอะของที่เราติดสปอยเลอร์อะ สี่
เปลี่ยนสเกิร์ตเหรอ
เออซื้อเออตาสเกิร์ตอะตาไฟสเกิร์ตอะ
สเกิร์ตเปลี่ยนไหมหรือทำสี
เปลี่ยนใหม่เลย เขาบอกเลยว่าเปลี่ยนเป็นชิ้นๆไปเลย
เหรอประกันนะ
อืม อืม เราใช้ประกันของเราแต่ทางประกันเขารับผิดชอบให้ทุกคน ก็ เขาก็โอเคค่ะคู่กรณี คุยกันง่ายค่ะทุกคนคุยกันง่ายอยู่ ตอนนี้กำลังกินป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น โอเคค่ะทุกคนก็ทำเรื่องเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านจ้า แล้วก็นัดวันที่เจ้าหน้าที่เขาโทรเอารถเข้ามาเคลมมาซ่อมนะคะ ทุกคนเรียบร้อยเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ